สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า วันนี้แหววมาอีกแล้วเนาะ แหววมาแป๊บๆ จ้ะ แหววต้องพูดค่อยๆ เนาะ เพราะว่าตอนนี้แม่ย่าขาเลาะแหววนอนหลับไปเรียบร้อยแล้วจ้ะ ส่วนแหววกับลูกๆ ไม่หลับจ้ะ นอนไม่หลับจริงๆ วันเนี้ย ตอนนี้เป็นเวลาตอนเกือบจะตี 1 แล้วจ้ะ ทำไมแหววยังไม่นอนเนี่ย เพราะว่าก็บ้านไม่มีแอร์จ้ะ ไม่รู้ว่าแอร์เป็นไร แอร์ไม่ยอมทำงาน ตรงกล่องขาวๆ เนี่ยจ้ะ ที่มองเห็นตรงฝาผนังบ้านเนี่ย ไม่ทำงานจ้ะ ปกติเราจะมาปรับอุณหภูมิเนาะ มาเอาความเย็นในบ้านเท่าไรอะไรเงี้ย แต่ตัวเนี่ยไม่ยอมทำงานจ้ะ ก็เลยทำให้บ้านทั้งหลังน่ะไม่มีแอร์เลย ร้อนแบบว่าร้อนมากๆ เลยตอนเนี้ย ตอนนี้อุณหภูมิอยู่ที่ 24 องศาจ้ะ ร้อนแบบร้อนมากๆ เลย แหววคิดว่าแหววกับลูกๆ ก็คงจะไม่ได้นอนเลยจ้ะ คืนเนี่ยทั้งคืน แอร์เสียมาตั้งแต่วันเสาร์แล้ว วันนี้เป็นคืนวันอาทิตย์เนาะ พรุ่งนี้เช้าวันจันทร์แหววถึงจะโทรไปให้ช่างเขามาดูกล่องนี่ให้จ้ะ ไม่รู้เป็นอะไร แหววแบบว่าไปลองกดปรับอะไรแล้วมันก็ไม่ทำงานเลยเนี่ย ก็เลยจะต้องให้ช่างเขามาดูว่าระบบแอร์เป็นอะไรน่ะ เดี๋ยวแหววจะพาไปดูห้องน้ำจ้ะ แอร์น่ะไม่ทำงานไม่พอ ห้องน้ำกับบ้านแหววน่ะ ไฟก็ตรงหลอดไฟน่ะ มันดับ มันไม่ติด เดี๋ยวแหววจะพาไปดู ห้องน้ำแหววมีอยู่สามห้องจ้ะ กับบ้านน่ะ ห้องนอนห้องเก่าของแหววเนาะ แหววยกให้ย่าแล้ว จะมีห้องน้ำในนั้นด้วยน่ะ แหววไปเข้าไม่ได้จ้ะ เพราะว่าย่าแกนอนหลับไปเรียบร้อยแล้ว ปิดประตูห้องแล้ว แหววไม่อยากไปรบกวนย่าเนาะ ส่วนบนบ้านขึ้นไปแทบไม่ได้เลย เพราะว่าไม่มีแอร์บนบ้าน แบบว่าร้อนมากๆ เลยจ้ะ แล้วอีกห้องนึง ห้องน้ำห้องนี้น่ะ ที่อยู่ตรงแบบชั้นปกติเนาะ ตรงชั้นเนี่ย ไฟดับ หลอดไฟขาดจ้ะ เดี๋ยวพาไปดู นี่จ้ะ แหววเปิดไฟไว้ตรงห้องนี่เนาะ แต่ในห้องน้ำเนี่ย หลอดไฟขาดจ้ะ นี่ เนี่ยหลอดไฟตรงเนี่ยจ้ะ มันขาด ไฟไม่ติด เดี๋ยวพรุ่งนี้แหววต้องซ่อม เนี่ยแหววจะให้ดู <laughs> ยังดีแหววมีไฟไอ้นี่เนาะ ไฟสำรองเนี่ย เนี่ย แหววจะให้ดู เอามือกดแล้วมันก็ดับ เป็นไฟแบบที่ว่าเวลาไฟกับบ้านดับเนี่ย เราก็ใช้ไฟเนี่ยสำรอง เราใช้ถ่านจ้ะ แหววมีตะเกียงเทียนด้วยจ้ะ เพราะเวลาจะเข้าห้องน้ำตอนกลางคืนเนี่ย จะได้เข้าไปแล้วแบบว่ามีแสงสว่างเนาะ เพราะว่าแบบไม่อยากไปรบกวนย่า เพราะย่านอนหลับแล้วจ้ะ นี่จ้ะ เนี่ย ปุ่มปรับอุณหภูมิในบ้านน่ะ ปรับแอร์ในบ้านน่ะ มันไม่ทำงานจ้ะ กดตัวไหนก็แล้วแต่ มันไม่ทำงานเลย แหววโทรไปหาไอ้ customer service เนาะ เขาก็เลยแบบว่าแนะนำให้แหววน่ะกดปุ่มต่างๆ น่ะ พอกดไปแล้วระบบมันก็ไม่ทำงานจ้ะ เขาก็เลยบอกให้แหววน่ะโทรไปหาช่างแอร์พรุ่งนี้ แล้วให้ช่างแอร์น่ะ มาดูเครื่องให้จ้ะ นี่แหละ แหววก็เลยมานั่งนี่ นั่งอยู่นี่ ยังร้อนจ้ะ ย่าให้พัดกระดาษแหววมา เห็นแหววร้อน แหววมีพัดลมสำรองก็ในบ้านด้วยจ้ะ แต่เปิดพัดลมน่ะ มันก็ไม่ได้ทำให้ว่าเย็นขึ้นเลย ในบ้านตอนเนี้ยตามพื้นน่ะ ตามพื้นกระดานบ้านเนาะ เพราะว่าเป็นพื้นไม้ ตามพื้นพรมน่ะ มันเหนียวแบบว่ามันติดกับเท้าเราน่ะ แบบว่าเหนียวเหนียวไปหมดเลย ย่าให้พัดแหววมา พัดกระดาษ ดู พัดกระดาษก็ใช้งานไม่ได้จ้ะ พัดได้สองที ดู เพราะว่าในบ้านมันร้อนจัดไง มันก็เลยทำให้กระดาษแบบว่า ความชื้นน่ะ มันเยอะ มันก็เลยทำให้กระดาษน่ะงอไปหมดเลยดู พัดไม่ได้จ้ะ น้องเจนาต้าเอากระดาษมาทำพัด กระดาษก็แบบว่ามันอ่อนไปเลยอะ เพราะในบ้านมันร้อนจริงๆ เลย ดู โอ้ย ร้อน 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 ไม่ไหวแล้วจ้ะ ร้อนมากๆ เลย เด็กๆ ก็เลยชวนแหววออกไปไอ้ตรงปั๊มน้ำมัน เขาอยากจะไปซื้อไอ้น้ำปั่นเย็นๆ กิน เขาบอกว่านอนไม่หลับแท้ๆ เลย เขาบอกว่า <laughs> แหววก็เลยจะพาลูกๆ ออกไปปั๊มน้ำมันจ้ะ ย่านอน ย่าจักจะนอนได้ไง นอนหลับสบายเลยย่า แหววกับลูกๆ น่ะ คงจะหลับไม่ลงแท้ๆ ละวันนี้ ร้อนจริงๆ เลยจ้ะ เดี๋ยวยังไงออกไปปั๊มน้ำมันกับแหววกันเนาะ อะไรลูก
Lots of crystals are cold to the touch. Put it on.
น้องอลิเซียเอาไอ้หินมาให้แหววใส่จ้ะ เขาบอกว่าถ้าใส่หินเราจะทำให้ร่างกายเย็นสบายขึ้น
Doesn't it feel colder?
Yes. นางถามว่าเย็นสบายขึ้นยัง แหววก็เลยบอกว่าเย็นแล้วลูก <laughs> เดี๋ยวตามไปปั๊มน้ำมันกันเลยจ้ะ สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า ตอนนี้เรามาถึงปั๊มน้ำมันกันแล้วจ้ะ ปั๊มน้ำมันตรงนี้ไม่ไกลจากบ้านแหววจ้ะ ขับมาแค่แป๊บเดียวก็ถึงแล้ว
It's currently 1:04 a.m. in the morning.
ตอนนี้เป็นเวลาตี 1 จ้ะ ไม่หลับไม่นอน ไม่ง่วงนอนกัน เพราะว่าที่บ้านร้อน เดี๋ยวตามเข้าไปในปั๊มน้ำมันกันเลยจ้ะ เด็กๆ เข้าไปในปั๊มน้ำมันแล้วจ้ะ Thank you. เดี๋ยวมาหาอะไรเย็นๆ ดื่มกัน
Okay, I have These. What do you want?
เดี๋ยวน้องเจนตาจะเป็นคนออเดอร์จ้ะ อยู่กับบ้านร้อนจ้ะ เราก็เลยมาซื้ออะไรดื่มเย็นๆกินกัน ไปลูก
We got the drink.
เราได้อ่ะน้ำดื่มกันแล้วจ้ะ
Open the door.
อากาศร้อนตี 1ออกมาปั้มน้ำมันกัน ไปลูก เดี๋ยวกลับบ้านกันจ้ะ
What do you want me to put your
ได้น้ำดื่มเย็นๆแล้วจ้ะ เราดื่มน้ำชาเขียวนะ โอ้ยเย็นชื่นใจจ้ะ ได้น้ำดื่มกันคนละแก้วแล้วกลับบ้านได้จ้ะ กลับไปนอนร้อนต่อจ้ะกลับบ้าน มาถึงบ้านกันแล้วจ้ะ เดี๋ยวเข้าไปในบ้านก่อน ขอบคุณทุกๆคนนะจ้าที่เป็นกำลังใจให้แหววแล้วก็ครอบครัวแหววมาตลอด คลิปวิดีโอคลิปนี้แหววก็ขอจบเพียงแค่นี้แล้วจ้ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะต้องโทรหาช่างมาซ่อมแอร์กับบ้านแหววแล้วจ้ะ <laughs> เดี๋ยวจะต้องขอตัวไปอาบน้ำนอนหน่อยเนาะ ดึกมากแล้วจ้ะ ตี 1กว่าๆแล้วตอนนี้นะ ไม่รู้ว่าจะนอนหลับไหมนะคืนนี้ ถ้างั้นแหววก็ขอจบวิดีโอเพียงแค่นี้เนาะ สวัสดีจ้า บ๊ายบาย